ฉันไม่ตามคนที่ฉันรักแล้วฉันจะตามใครอ่ะ จะบ้าตายจริงๆ พูดกันไม่รู้เรื่องเลยหรือไง มาดักอยู่แล้วแล้วเด็กเอ้ย บอกกี่ครั้งว่าก็ร้อง ตอนนี้ใหญ่นี่ไม่ต้องกราบไหว้ พูดกี่ครั้งว่าก็ร้องหรือไม่ต้องนั่งลงกราบไหว้ นี่ตาตามก้าววังไพร หน้าหน่วยหน้าไม่รู้หายไปถึงไหน มางอนอก็แต่งงานมันรำคาญใจ แอดจันใดคุณยายตีมีควัน ยายกลับไปเถอะนี่ผมจะเข้าสู่ประตูนครแล้วยาย เสด็จพ่อเสด็จแม่จะมีความรู้สึกยังไงผมไม่ยอมแต่งงานกับดาราก็สดก็สวยทุกอย่างเสียอย่างเดียวไม่มีคุณสมบัติของสตรี ยายน่ะดีทุกอย่างแต่อยู่ในฐานะผู้อาวุโสให้ผมกราบ จะรับยายก็รอง แล้วเจ้าชายบอกให้ฉันขอทำไมอ่ะฉันจะขอแต่งงานนะ ยายฆ่าผมนี่ยาย ฆ่าผมจะดีกว่าผมจะตายอยู่หน้าพระมหานครตรงนี้แล้วมารวยได้ ตอนนี้คิดเป็นราคาเท่าได้ขาช่วยผมมีใจให้ เดี๋ยวตาดูลูกขาทุบยาก็ดูไอ้นู้นผู้ใหญ่เกวียนยัง ฉันไม่กราบหรอกเจ้าชาย เจ้าชายไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร รู้ยิ่งกว่ารู้ยายเป็นผู้ช่วยเหลือผม นัวผลกาจังแจ้งแรงยัง มันไม่ มันแม่ ฉันจะฆ่าคุณได้ยังไงคะคุณเป็นสุดที่รักสุดที่รักยายครับขอให้ผมกราบและเคารพยายเถอะ เดี๋ยวผมจะอดไม่ได้ผมมีความอดทนไม่พอและผมทำอันตรายยายและผมจะเป็นบาป ฉันขอร้องคุณแล้วฉันไม่กราบค่ะฉันกราบก็ได้แต่จูบฉันก่อนสักครั้งโถ่เอ้ยเดี๋ยวไอ้จูบสักทีแล้ว จนเจ็ดน้ำมากจะก่อนนะ พูดจริงแล้วโอ้เหลาเหลา ชวนว่านั้นมาเนยยายรับเรื่องจากนอกจานมาจูบยาดักดีถ้ากูจูบปั๊มก็จานยาลุดก็ปากกูเมาอยู่เดือนเลือ แต่จูบหรือจะจานยาลุดกูไม่ใจกูนึกว่าจานยากูนึกว่ายาเส้นโกเนียดแอนเดียวกันแล้ว นัวนัวจังจังจังแรงกันนุ เงยนัวนัว มันจริง ไอ้เท่งดูจูจีกี่หัวขึ้นแล้วด้วย ปีนี้แรงจังแล้วกว่าป้าจูจีกี่หัวขึ้นต่างๆแล้ว ป้าควักแหม่มจากตัวนะ ชูชีก็ว่าด่ากูแล้วใช่ไหม ไล่ก้นเป็นก้น มาแปลกๆ มันตัวลังเกือกหน่อยเลย กูไม่เหลืองนายบ่าวนะ กูไม่กลัว กูตามน้อง ชื่ออะไรอะพี่ ชื่อพูนแก้วครับ คุณไปไหน ตามน้องผม น้องที่อุบล ค่ะ ใช่ จะไม่ลบ อาจารย์สั่งแล้วว่า 7 วันให้กลับ ฉันมาสร้างความดี แต่เมื่อไม่มีความดีจะกลับไปฝากหลวงพ่อ ฉันจะกลับได้ยังไงอะ น้องคุณเหรอ ครับ อ๋อ แสดงว่าเมืองนู้นต้องเป็นเอดส์กันทั้งเมืองนะดิ มึงแลน้องสาวมันบอกเกิดรุ่นจวด มึงแลไงบ่าว ไอ้บ่าวมึงแลไง เดี๋ยวกูตบกูหลุดนะ เลินหลึงไม่โดคนรุ่นไหนรุ่นไหนก็แล้วนะ อันว่าไอ้เปียกจูจีกี้ว่ายังไม่ตายนะครับ กูมึงวางเดี๋ยวกูตบตาหลุดแหละ มึงเลยได้จริงไหม อ้ามรู้ว่าคุยว่าก็ แล้วคุยอ้ามหรือกูตะปลือโรมึงอยู่ว่าก็ล่ะ แล้วกูนึกจังนัดมึงไม่ได้ยินเดี๋ยว ยังหยาบเลยนุ้ยนึกที่ได้ยินปลือ มันนึกนัดจริง กูได้ยินตึกๆ นี้เลยว่ามันนึกเดียวใจ นู้นไอ้หยัดแม่นู้นได้ยิน มึงนั่งตรงนี้มาไม่ได้ยิน หยัดแม่แกล้งนี่ ไอ้กูต้องตอบแล้วนู้นกูนึกไอ้นู้นก็ได้ยิน มึงหยาบเลยได้ไหมบ่ดิ ไอ้นู้นก็ไม่ดวกอยู่แล้ว แล้วไม่ดวกปลือ มึงได้ยินจริงไหมบ่าวว่ากูนึก ก็ได้ยินนี่ว่า มึงนึกว่าไอ้พูนแก้ว มึงแลที่ มันยังตั้งเป็นโคคน แล้วใช่อะยายจะได้ น้องจะได้มาตามอยู่ คืออย่างนี้ค่ะ นี่คือเจ้าชายเทพนุรักษ์ อ๋อ กราบบังคม ถวายบังคมครับ สวัสดีครับ ผมชื่อพูนแก้วครับนะ ที่มานี่คือหมายความมาตามน้อง เขาจะขอแต่งงานกับผม ก็ช่วยผมรอดชีวิตมาจากการถูกยักษ์จะพาไปครั้งหนึ่ง แต่ผมบอกว่าเอาอย่างอื่นผมให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ราชบัลลังก์ผมก็ให้ แต่จะแต่งงานกับยายคนนี้ อ๋อ นะครับ อ๋อ นะ เอาใครอะ เอาน้องผมนี่ เอานะครับ ถึงแกยายจริงนะครับ แต่แกไม่ใช่ยาย เจ้าชายเชื่อนะครับ เจ้าชายได้แล้ว นี่คือสวรรค์ส่งมาครับ เชื่อผมนะครับ เจ้าชายเชื่อผมนะ นี่คือสวรรค์ส่งมา พ่อได้ปะ ไอ้ยอปลาเฮียนไข่ผมเชื่อยะ เอาเถอะครับ เอาเถอะครับ ถึงว่ายังแต่สั้นก็ยังควันคมนะครับ เอาเถอะครับ ถ้าพร้าช่างเพชรพอได้เชื่อกัน เอาเถอะครับ กูตบเลยล้างน้ำจริงไงบ้าง คืออย่างอื่นผมช่วยได้นะครับ แต่อย่างนี้ผมช่วยไม่ได้หรอกนะ ผมขอร้องเถอะนะ ไป มันก็ไม่เอาหรอก ฉันไม่กลับ ฉันไม่กลับ ฉันยอมตายอยู่ที่นี่อะ ครับ ฉันไม่กลับ แรงๆ ที่เปียก อย่ามาทำใจกาต้ากัน หรือวัดวายกลับที่เราเหมือนกัน แต่มึงไม่ที่กลับวัด หรือโกรธที่มึงแหละ แต่อาจารย์ใช้ฉันมาทำไม ฉันไม่กลับ ไม่กลับ แต่หรือมึงตีที่แหละ ไอ้ร้อยอย่างนี้กูก็ไม่ได้สักตองทีนี่ มาเลงตั้งมือมาเลยว่ะ มันแหลงเพื่อนไม่รู้ เดี๋ยวต้องกลับตาไม่กลับมึงหลากูตาแหละนะ อย่ามายุ่งกับฉันนะนายเปียกนะเดี๋ยวจะเกิดปัญหานะฉันไม่กลับไม่กลับหรือมึงตีที่ก็ได้แหละ เนี่ยมาหนังนี่เดี๋ยวจะมึงแล่ไอ้โต๊ะก็ที่ไหวตรงไหนไหวตรงไหน ยังตั้งปีคนรุ่นนี้ ไอ้รุ่นนี้กินมันก้างเนาะนี่กูว่า กินมันก้างก็ดีว่ากินย้อนมันเตะลุยฮะโอ้ยหยัดแตกแหมเจ็บไปแต่มึงแล่นะหัวเลยว่าอยากเข้าไอ้โต๊ะชวนมัด กินย้อนมันเตะแต่มันไม่หลับแหนงจากกุยเตี้ยแบบเรา ไปกับวัดตาปนันกลับเราไม่เจอยู่ใจก็ไม่รักเราอย่างงอก็เราก็มีดี ฉันไม่กลับ ปุดตั้งแรงอน พี่ปุ่นแก้วอย่านะพี่นะ ไม่กลับเลย ฮะ ค่ะฉันรู้แล้วค่ะท่านอาจารย์แม่ เดี๋ยวฉันกลับค่ะ เดี๋ยวอยู่ปรือ พี่รอฉันก่อนฉันจะกราบทูลลาเจ้าชาย เออกลับนะตั้ม อย่าค่ะ เออ ผู้ว่าต้องเมียไอ้บ้ามันแบบว่าอะไรกันนะ จึงมันนี่ออกตัวเมียแกใช่ไหม นี่ไก่เปลี่ยนเสื้อทูบทำไมใจกูไม่ปรึกษามันละมาตบก็ดู เอาสักลูกกันนะกูทำผ่านออกแล้วดิ
เจ้าชายค่ะเมื่อเจ้าชายไม่ทรงโปรดก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันขอเจ้าชายจุมพิษฉันเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะให้จูบยายค่ะฉันขอแค่นั้น
เอาแต่ยายนะฉันถือว่าฉันจะจูบยายก็ได้แต่ฉันจูบในฐานะผู้อาวุโสแต่ฉันเหมือนลูกหลาน พอใจแล้วยัง
พอใจแล้วค่ะ
ฉันไปแล้วนะยาย
ไป กลับไม่กลับ พุทธังปลาออน ไม่เกี่ยวถ้าทำนั่งปลาออน มึงอย่านะมึงอย่านะถ้าจ้างกังกับปลาออน ป้าตายเจ้าก่อน ให้เดินจันลัง
กูตัวกันไอ้บ่าวพอดีไอ้ไรอ่ะ ที่เนียนเบอร์ป้าปลาออนกูไม่ได้กิน ไปได้ยายแล้วแต่ก็จูไปจริงแล้วบายใจแล้วแล้วไปได้เกิดมานั่งจัดเจ้าใจจงจุ่มปิดแล้วไป ปอบ ป้าเล่าตาลาย ไปแต่ยายนายเจ้าใจเข้าเมืองเลยอยากกินเลยหมากจัดหน้ามีจริงคอยปอบ
พี่แตงคะก่อนที่ฉันจะจากไปนะเจ้าชายจุมพิษหนึ่งครั้งที่ฉันเป็นเนื้อคู่ของเจ้าชาย ทุกคนจะได้ไม่รังเกียจรังแกคนชราหาว่าฉันเป็นคนไม่รู้จักวัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินคอยพี่แท่งรู้ด้วยแต่ว่าฉันเป็นใครอ่ะ
ฮะ น้องพุ่มพวง สุรานารี จินดารา
ที่ภูบอลนั่นล่ะนี่คือสภาพความเป็นจริงร่างชรานั้นคือเสื้อเกราะ
ไอ้นู่นุยรับก้อนอย่าล้างมือก้อนแกงแล่นสุกแล้วไอ้นุย เจ้าใจกลับก่อนฉันไม่กลับแล้ว
นุยมานี่ก่อนนุยเออ
การใช้เครือก้ามวยแล้ว
มึงมาแล่น้องก้อนน้องเจ้าน้องกล้วยน้องจินดาราน้องตีผู้บน
ทำไมจ่ายอะเจง
กูไอ้จัด80กูว่าแล้วว่ากูนึกไม่ปิดนี่ ยิงมาก่อนหนุ่ยเออมาก่อน ยิงมาหนุ่ยเออ
มันต้องโป๊กได้เกลือก
โป๊กกับโป๊กจะหนุ่ยกุมกาหนุ่ยเออมึงยิงมาแล่ ปั่นปลืดรวยนี่ห้ามมีเต้นเลยมันหนังกว่านี่น้อง
แอดแหมจัด ไอ้เท่งนี่มันก็ไปไม่เยอะกับกู สองคนแหละไปล็อกไอ้ไปแลกกิ้วว่าตีนึงว่าอย่านุ่มไม่หยัดแหมว่า ซอย
แย่
น้อยน้องตีบุบน มึงไอ้หนุ่ยมึงตาไม่มีแวว อ๋อ มึงย่านะเท่งนะมึงอีกินก็กินแบบคว้างเปลือกไอ้แม็ดเปือนไม่หนินตา
ก็ฉันบอกแล้วว่ารู้แต่พี่เท่งคนเดียวพี่นุ้ยน่ะจิตใจแกมีกิเลสแกไม่รู้หรอกนะลาก่อนนะพี่เท่งนะชาติหน้ามีจริงอะ
โอ้ไปแต่น้องอย่าลบแต่น้องอย่าลบอย่ากลับ
ไม่หรอกค่ะเจ้าชายก็ไม่เข้าใจเจ้าชายก็ดูความดีที่รูปร่างฉันลาก่อนละ
ไอ้นุ้ย นี่มันอ้อมนี่กว่าเพ้ออ้อมเดินกลางตอนเซ็งอ้อมตอนเซ็งเดินเจียดตอนพุดอ้อมตอนพุด
ไปไม่รับเลยไอ้ปากดำเราจะจับรอยอยู่แล้ว
ป้าอ้อมปลืออ้อมดีไอ้อีโกงอีคนมาไม่บอกนะ
ไอ้เท่ง ไอ้อุบาท น้องเดี๋ยวนะ
เอ้ยมึงเจอกูแต่น้องที่ผู้บนนั่นนะคือแกไม่ใช่คนธรรมดาข้างในแกช่วยโยมมันจินตาราแต่แกเอากราบคนแกก็มาช่วยไว้มึงเจอกูแต่
บ้าแล้วบ้าแล้ว
มึงเจือกูไม่เจือ ไอ้ตายว่ากว่าป้าเลยดีว่าช่วยดิช่วยดิหรือว่าไม่ช่วยจัดแหมไม่ช่วยกูว่าช่วยช่วย
ดอก ให้เตงมาแล้ว
วันนี้เตี้ยงกู ช่วยไหมหน่อย
ช่วยจังเออช่วย ช่วยจริงจังเออช่วยห้ามนี่นะเตงนะเราเอ็นกันสองคนนะเตง นะเตงช่วย เตงให้กูรับเงินนะช่วยนะเตงนะ ช่วยแต่เพื่อนนี้
ช่วยไหมหน่อยช่วย แม่เมยกระรองกันเลย
เอ้ยเลยอยากกูไม่ได้ประโปไอ้ใจเหรอ
ไป
ช่วยนะเดี๋ยวมึงเดินก่อนนะ
ไป งานนี้มีก้าวใจหรือนอใจ ออกลามาแม่นี่ฉันไปก่อน อาตาเดือดร้อนใครช่วยได้ อานั้นหรือตอนไป ละ โลกาน้ำตาหนองยืนมองวังต้องกลับหลังปบโยคี แต่ขณะนี้มันซ้ำยาม น้องมันซ้ำยาม พี่น้องหันไปทางจอภาพยนตร์แล้วครับ คราวนี้ก็สว่างกันที่ตรงนั้น ตอนนี้มันเป็นเวลาตี 3 กระผมก็ทำหน้าที่ตามที่ท่านผู้ใหญ่ได้มอบหมายภาระ ผิดพลาดตรงไหนเรากราบขออภัยต่อท่านผู้มีเกียรติ ราตรีสวัสดิ์ครับท่าน